สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบนะฮะประจำวันที่ 10 พฤศจิกายนปี 65 นะครับ วันนี้ก็จะมีคู่ที่เด็ดนะครับทีเด็ดสูงแรกให้แล้วนะครับ1คู่จากการวิเคราะห์นะครับ วันนี้นะฮะวันนี้ก็จะมีผลงานนะครับของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานให้ไปจากการวิเคราะห์นะครับ1คู่นะครับ ในรายการบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับในรอบเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับระหว่างทีมโคโรนและก็เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ มีสกอร์ในครึ่งแรก1ลูกนะครับแล้วก็ จบที่ 1-2 นะครับสรุปว่า win นะครับ win ทั้งครึ่งแรกและก็มีสกอร์ในครึ่งหลังด้วยนะครับสำหรับ คู่ของเมื่อคืนนะครับส่วนวันนี้นะครับวันนี้ก็มีอีก1คู่เช่นกันนะครับ วันนี้ก็บอลน้อยนะฮะบอลก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ไปที่ เดนมาร์กครับนะครับในรอบ ตี 1:30 นาทีนะครับระหว่างทีมอาร์ฮุสและก็นอร์ทเจลเลนนะครับเจลเลนนะครับ ทีมอันดับ7เจอทีมอันดับ1นะครับโดยอาร์ฮุสเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของนอร์ทเจลแลนนะครับ สถิติทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันนะครับในลีกนะฮะก็เคยเสมอกัน 1-1 นะครับ นอร์ทเจลแลนเนี่ยชนะ 3-2 แล้วก็เสมอกัน 2-2 นะครับมีสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับมีสกอร์ในครึ่งแรกทั้ง3นัดรวดเลยนะครับสำหรับ2ทีมนี้ที่เจอกันนะครับ ส่วนอาร์ฮุสนะครับผลงานของเขาก็เพิ่งไปเสมอกับวีบอกนะครับ 1-1 แล้วก็ชนะลิงบี้ 1-0 แล้วก็เสมอกับบอนบี้ 2-2 นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ มีสกอร์ในครึ่งแรก2นัดนะครับ นอร์ทเจลแลนด์นะครับก็เพิ่งไปเสมอกับมิดแทนแลนด์มา 0-0 ชนะ AC ฮอเซนนะครับ 2-0 แล้วก็ชนะแลนเดอร์นะครับอ่านว่าเดิร์ดหรือเปล่านะฮะ ดอทเดิร์ดน่าจะเดิร์ดนะฮะ ชนะแลนเดอร์นะครับ 2-0 นะครับมีสกอร์ในครึ่งแรก2นัดนะครับ สกอร์ต่ำเต็มเกมทั้ง3นัดเลยนะครับสำหรับ นอร์ทเจลแลนด์นะครับ ไปดูราคาดีกว่านะฮะราคาสำหรับคู่นี้นะฮะต่อมาที่ เสมอนะครับคู่นี้เสมอ นะฮะทีมอันดับ7ต่อทีมอันดับ1นะครับ ก็ต่อเพราะว่า เป็นบอลถ้วยด้วยนะครับเป็นบอลถ้วยแล้วก็ เจ้าบ้านนะครับได้เปรียบในเรื่องของสนามของเชียร์นะครับก็เลยต่อนะครับต่อที่เสมอนะครับ สรุปแล้วอาจจะออกทีมใดทีมหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ราคาน้ำก็ใกล้เคียงกันนะครับ 0.90 แล้วก็ 0.95 นะครับทั้ง2ทีมนะฮะแล้วก็พูราคาพูนะครับ 2.60 แล้วก็ 2.55 นะครับ มีโอกาสที่ทีมเยือนจะ นิดนึงนะครับ ดีแต่ว่าราคาพูมันไหลขึ้นเสมอไหลขึ้นนะฮะ 3.60 แบบนี้นะฮะแบบนี้น่าจะมีสกอร์อย่างแน่นอนนะครับถ้าเสมอกันก็น่าจะเสมอแบบมีสกอร์ครับเช่น 1-1 หรือ 2-2 นะครับ แต่ว่าสูงต่ำเต็มเกมสิฮะไหลลงจาก 2.75 เหลือ 2.5 นะฮะ ราคาน้ำ 0.90 แล้วก็ 0.95 นะครับ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่จะเกิดสกอร์ สูงนะครับเกมนี้สูง 3 ลูกนะครับ อาจจะเฉือนชนะกันที่ 2-1 หรือ 1-1 นะครับน่าจะอยู่ที่ 1-1 หรือ 2-1 นะครับ ส่วนครึ่งแรกนะฮะคาดว่าจะน่าจะมีสกอร์ในครึ่งแรก 1 ลูกนะฮะน่าจะมีแค่1ลูกนะฮะหรือถ้าไม่มีจริงๆในครึ่งแรกอ่ะครึ่งหลังก็ต้องมี1หรือ2ลูกนะครับคู่นี้น่าจะไม่เกิน3น่าจะอยู่ที่2หรือ3ลูกนะครับสกอร์รวมน่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะสำหรับคู่นี้นะครับน่าจะไม่จบ 0-0 นะครับคู่นี้ เพราะว่าดูจากราคาแล้วมีโอกาสที่จะเสมอกัน 1-1 มากกว่านะครับ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันในรอบตี 1:30 นาทีนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม VP นะครับก็สามารถแอดไลน์ในคอมเมนต์ เพื่อขอเข้ากลุ่ม VP ฟรีนะฮะ กลุ่มฟรีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ